ตอนนี้เราอยู่ที่ OXFORD นะฮะ จะมาดูต้นแบบของเอ่อห้องอาหารของ Harry Potter นะ ข้างในก็คือสวยอลังการมากนะฮะภายในมหาวิหารก็คือจะมีอะไรให้ดูเยอะมากนะ วิจิตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามสไตล์นะฮะ ผู้ดีก็คือตัว Radcliffe Camera นะฮะ ยืนยืนถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ยหิมะตกใน OXFORD จ้า เนี่ยเห็นไหมเห็นบนหัวไหมเฮ้ยได้กินอาหารไทยร้อนๆ happy แล้วก็มี Primark นะฮะ เป็นห้างที่มีของถูกเยอะนะ มันจะต้อง booking นะครับ แล้วก็จะต้องเสียเงินด้วย สวัสดีเช้าวันที่ ห้า นะครับ ตอนนี้ก็คือครึ่งทางของทริปนี้เรียบร้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ OXFORD นะฮะ ก็จะมาดู Christ Church ต้นแบบของเอ่อห้องอาหารของ Harry Potter เนาะ คือเมือง OXFORD นะครับเป็นเมืองที่มีความเก่าๆขลังๆประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็มีเด็กเยอะมากวันนี้เด็กแบบนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ย นักเรียนอะแบบออกมาเยอะมากนะฮะ OXFORD มันเป็นเมืองเล็กๆเนาะดังนั้นเนี่ยทุกที่มันเดินถึงกันได้หมดนะครับ เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าอีกประมาณ สาม นาทีก็ถึง Christ Church แล้วฮะตอนนี้เราเดินเข้ามาในโซนของ Oxford University แล้วนะครับ ก็คือตัว Christ Church เนาะซึ่งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปที่ Visitor Center กันก่อนไปเอาตั๋วเข้านะฮะ หลังจากเราเข้าไปเช็คอินแล้วนะฮะ เราก็จะได้ตัว Audio Guide Tour แล้วก็หูฟังมานะครับ เขาก็จะมีภาษาให้เราเลือกเต็มเลย แต่ไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะ ดังนั้นเราก็จะฟังภาษาอังกฤษนะจ๊ะ รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ช่างหัวมันนะจ๊ะ เนี่ยนะฮะไอ้กระท่อมเนี้ยนี่คือที่ขายตั๋วแล้วก็แลกตั๋วนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะฮะก็คือข้ามถนนมาจิ๊กนึง อันนี้ก็คือทางเข้าไปสู่ตัว Christ Church นะครับ ไปไปดูข้างในกัน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในเอ่อ Christ Church แล้วนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีทางเดินเป็นจุดๆๆๆไปเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยไอ้ป้ายเนี้ยนะฮะ มันก็คือจะบอกว่า เออ เราเดินมาถึงจุดนี้เราก็ต้องฟังเอ่อเรื่องราวในจอนี้นะฮะ เนี่ย เห็นไหมจุดที่สองนะครับ ก็คือ Meadow Court นะฮะแล้วเรามาถึงไฮไลท์สุดๆนะฮะ ห้องอาหารต้นแบบ Harry Potter นะครับ ข้างในก็คือสวยอลังการมากนะฮะ แล้วแสงคือแบบแสงเลิศอะแสงดีมาก เราไปห้องต่อไปกันนะฮะนักเรียนเยอะมากจริงๆนะฮะวันนี้ ภายในตัว มหาวิหารนะครับ สวยมาก ท้ายในมหาวิหารก็คือจะมีอะไรให้ดูเยอะมากนะ ก็คือเล่ากระจกเล่าแท่นบูชาเล่าแบบโอ้ประวัติศาสตร์ มากมายก่ายกอง มันก็จะใช้เวลาอยู่ในมหาวิหารเยอะเนาะ คือมหาวิหารก็จะเป็นจุดสุดท้าย แล้วก็พอจบจากมหาวิหารก็คือทางออกนะฮะ โอ้ ตรงนี้สวยมาก แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นๆอื่นๆอื่นๆต่อนะครับ ตัวทัวร์ Christ Church นะฮะ ตัวมหาลัย OXFORD เนี่ย ใช้เวลาประมาณนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ จากที่เบียร์เข้าไปเดินมาก็คือ อันนี้ละเลียดแล้วนะ ถ่ายลงถ่ายรูป blah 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 ด้วยนะครับ ก็เผื่อเวลามาประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นเที่ยว OXFORD นะครับ เรายังมีเวลาอีกเยอะมาก ตรงนี้นี่คือแบบ ถนนในเมืองนะ <laughs> ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเลยนะฮะ ก็คือตรงนี้จริงๆมันก็คือโซนมหาวิทยาลัยแหละ มันก็จะมีความแบบเป็นตึกเก่าอะไรเงี้ย มันก็จะสวยแบบวิจิตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตามสไตล์นะฮะ ผู้ดีผู้ดีเก่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญจุดหนึ่งนะฮะของเมือง OXFORD เนาะ ก็เออเราเริ่มต้นกันที่บริเวณหน้าโบสถ์นะครับ Saint Mary the Virgin นะฮะ แล้วก็ ตรอกด้านซ้ายมือข้างหลังเบียร์ตรงนู้นนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นตรอกที่จะมี จุดให้เช็คอิน สามสี่ จุดเรียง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 กันไปเลยนะฮะ โบสถ์เอ่อ Saint Virgin Mary นะฮะ ก็คือโบสถ์พระนางมารีนะฮะ ซึ่งเอ่อโบสถ์พระนางมารีเนี่ยมันที่เนี่ยไม่ใช่โบสถ์คาทอลิกนะฮะ เป็นโบสถ์แองกลิกันนะฮะ ตรงนี้ถ้าเราขึ้นมานั่งบนชั้นสองก็จะได้วิวที่ดีเลยนะ และข้างหลังเบียร์นะครับ อันนี้อยู่ติดข้างกับ โบสถ์ พระแม่มารีนะฮะ ก็คือตัว Radcliffe Camera นะฮะ ซึ่งจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะได้วิวสวยๆนะ เราควรจะ ปีนขึ้นไปบนหอคอยของตัวโบสถ์พระแม่มารีนะฮะ แล้วก็เราจะเห็น OXFORD แบบ top view นะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการขึ้นไปแค่ ห้า ปอนด์นะฮะ เห็นไหม ตรงนั้นนะ มีคน ยืนยืนถ่ายรูปอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเป็นร้อยขั้นนะ แต่ก็คือ รู้สึกว่ามันเหนื่อยไง Radcliffe Camera เนี่ยนะฮะมันเป็นห้องสมุดนะฮะ ซึ่งคนทั่วไปเข้าไม่ได้นะ จะต้องเป็นเอ่อเหมือนกับ member นะครับ เท่านั้นไม่ได้เปิดสำหรับ Public นะฮะ เราก็แวะมาถ่ายรูปข้างนอกได้อย่างเดียวนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทุกคนจะมาที่ OXFORD นะฮะ ก็คือ Bridge of Sighs นะครับ ก็คือสะพานข้ามระหว่างสองตึกนะฮะ ทุกคนและอย่างที่บอกว่าวันนี้มันหนาวมากใช่ป่ะ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือหิมะตกแล้วนะครับ หิมะตกใน OXFORD จ้า เนี่ยเห็นไหมเห็นบนหัวไหม หิมะตกจ้า คนตอนนี้เรามาเดินอยู่ใน Covent Market นะฮะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับตัว Saint Mary ตัวใดๆต่างๆที่เราไปกันมาเมื่อกี้นะ ก็ในเนี้ยมันจะมีร้านอาหารเยอะมากเลย มันอารมณ์แบบคล้ายๆแบบตลาด แล้วมันก็จะมีแบบร้านอาหาร ร้านกาแฟ ในร้านทำผมมีทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ นี่ โอ้คนน่ากินอ่ะ คือร้านเยอะมากนะฮะ ก็มีร้านไทยด้วยนะ เป็นร้านข้าวแกง ซึ่งเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะกิน เดี๋ยวอยู่ตรงนี้เป็นข้าวแกง เดี๋ยวเราจะมากินข้าวแกงร้านนี้กัน เขียวหวานแตงกวานะฮะ บวกกับตัวหมูกรอบผัดพริกเผา อร่อยอยู่ แต่ว่าตัวเขียวหวานเนี่ย เขาจะใส่นมนะฮะ ไม่ได้ใส่กะทิ มันก็จะแบบไม่ได้แตกมันไม่ได้เข้มข้นเหมือนที่บ้านเรา แต่ว่าตัวหมูกรอบเนี่ย อร่อยเลย อร่อยเผ็ดใช้ได้เลย เอ้ย ได้กินอาหารไทยร้อนๆ happy ตอนนี้เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะ เราก็มาเดินฆ่าเวลาแล้ว ก็มาเดินห้างนะฮะ ก็ห้างชื่อเวสเกตนะฮะ นั่งรถไฟสายสีม่วงมา เดี๋ยวก็ถึงมีทุกแบรนด์นะจ๊ะ อุ้ยใหญ่อยู่นะ อ๋อ แล้วก็มี Next ด้วย Next เหมือนที่แมนเชสเตอร์ที่เราไปมานะฮะ มี Paul Superdry Uniqlo สารพัด แต่ว่าไม่มีปัญญาช็อป นี่คือเดินเข้ามาครึ่งแล้วนะ แล้วก็ยังมีห้าง เออ แล้วก็ยังต่อไปอีกอะ่ะ เออ เลิศ คือมี roof terrace ขึ้นไปข้างบนด้วยอะ่ะ แล้วก็มี Primark นะฮะ เป็นห้างที่มีของถูกเยอะนะ เดินออกมาจากตัวห้าง Westgate นิดเดียวนะครับ ก็จะมีนี่ Oxford Castle นะฮะ แต่ว่ามันจะต้อง booking นะครับ แล้วก็จะต้องเสียเงินด้วย จริงๆ สิ่งที่น่าสนใจคือเนินเขานี้เนาะ แต่วันนี้เบลคงไม่ได้เข้านะฮะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากกิจกรรมที่ควรจะทำใน OXFORD นะ ก็คือการนั่งรถ Hop on Hop off อันนี้นะครับ เบลว่าคุ้มนะ เพราะว่าเออไปถามราคาก็คือ สิบห้า ปอนด์นะครับ แล้วก็พาไปถึง ยี่สิบ stop นะ แต่ว่าเออท้ายที่สุดเบลไม่ได้ใช้บริการนะครับ เพราะเนื่องจากเออไปเดินซะทั่วเมืองแล้วก็หมดเวลาแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกชั่วโมงกว่าๆก็คือจะต้องขึ้นรถไฟออกไปที่ลอนดอนแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ลอนดอนนะฮะ